ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเพจตลอนทัวร์นะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาตลอนกันที่วัดถ้ำเสือนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ทางเข้ามาเราจะเจอที่จอดรถเป็นอันดับแรกเลยนะคะทุกคน ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะสูงพอสมควรนะคะ แต่เราจะไม่ขึ้นบันไดนะคะ เราจะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้ากันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ได้ซื้อบัตรกระเช้าลอยฟ้ามาแล้วนะคะ คนไทยจะอยู่คนละสิบบาท ชาวต่างชาติยี่สิบบาทนะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากเดินขึ้นก็สามารถขึ้นกระเช้าลอยฟ้าได้เลยค่ะ พอลงจากกระเช้าลอยฟ้านะคะ ตอนเดินเข้ามาเราก็จะเจอร้านขายของเป็นร้านน้ำ ร้านขายเครื่องประดับต่างๆนะคะ เป็นเครื่องบูชาค่ะ เนี่ยทางข้างหน้าก็จะเป็นบันไดที่เราเดินขึ้นมานะคะ ถ้าใครเดินขึ้นก็จะเจอตรงบันไดตรงนี้ แต่เราขึ้นกระเช้าลอยฟ้ามา อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปวัดอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนวัดกันเลยนะคะ ค่ะ วัดถ้ำเสือนะคะ เป็นวัดเก่าแก่แต่โบราณนะคะ มีประวัติสืบย้อนไปได้ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะ มีพระพุทธรูปปางประธานพรขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่บนเนินเขาด้วยค่ะ พร้อมด้วยอุโบสถอัฐมุขนะคะ ทรงไทยประดับลวดลายสวยงาม และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทสูง หกสิบเก้า เมตร กว้าง ยี่สิบเก้า เมตร สูงโดดเด่นอลังการไปเลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถชมวิวทิวทัศน์และทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ในมุมกว้างอีกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ค่ะ และสิ่งที่สะดุดตาของนักท่องเที่ยวที่มาชมวัดเพื่อกราบนมัสการพระธาตุนะคะ ก็คือความใหญ่โตของวัดและพระพุทธรูปปางประธานที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ ค่ะ อ่า ตัวองค์พระประธานสวยงามนะคะ ด้วยโมเสกสีทองทั้งองค์นะคะ เมื่อเดินมาถึงด้านบนนี่ค่ะ เราก็จะได้ชมกับวิวทิวทัศน์ แล้วก็ความสดชื่นของลมที่พัดเย็นตลอดเวลาด้วยนะคะ อ่า และมองไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นทุ่งนาที่เขียวขจีนะคะ ก็จะเห็นเป็นภูเขาทะเลสาบแม่น้ำ อ่า เป็นเขื่อนของกาญนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย นักท่องเที่ยวที่มาก็ไม่ขาดสายเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะคะ ที่ถวายสังฆทานนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาก็จะเจอผู้คนหลั่งไหลมาตลอดเลย เราก็จะมาถวายสังฆทานกันด้านในนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากทำบุญถวายสังฆทาน นอกจากนี้นะคะ ยังมีพระเจดีย์เกศแก้วปราสาทนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ อ่า องค์พระเจดีย์เป็นสีอิฐทั้งองค์นะคะ แบ่งเป็นชั้นต่างๆหลายชั้นนะคะ แต่ละชั้นประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆมากมายจนถึงชั้นบนสุดที่เป็นประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียด้วยนะคะ และยังมีวิหารต่างๆให้เข้าไปสักการะบูชาพระพุทธรูปและชมความงามของวิจิตรกรรมฝาผนังภายในด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปชมวิวทิวทัศน์ด้านบนกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินทางมาถึงด้านบนกันแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นระฆังอยู่สองฝั่งของด้านบนนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เคาะระฆังนะคะ เนี่ยค่ะ มองไปแล้วก็จะเห็นต้นไม้ที่เขียวขจีเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยนะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ อ่า สำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็สามารถเปิด จี พี เอส มาได้เลยนะคะ ชื่อวัดถ้ำเสืออยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจตลอนทัวร์ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ